ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนนะครับทำผมนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ม้วนนะครับ หลังจากที่เราม้วนเสร็จแล้วทิ้งไว้ 20 นาทีนะครับ ผมนะครับนางแบบเขาแห้งนะครับ ได้พอประมาณนะครับ การที่ผมแห้งเสร็จนะครับ เราก็มาแกะโลออกนะครับ การที่เราแกะโลก็คือเราใช้เป็นตะข่ายหรือเป็นเนตนะครับ คุมไว้ แล้วก็มีหูนะครับนะฮะสมัยก่อนเขาจะมีหูฟองน้ำเดี๋ยวนี้เป็นหูพลาสติกนะครับ ก็ใส่ครอบไว้ การที่ใส่หูก็คือหมายความว่าลมจากที่เราอบเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแรงมากนิดนึง <laughs> เป่าวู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 เลยนะครับฮะอันนี้ก็จะกลายเป็นลักษณะของความรำคาญนะ บางท่านก็ร้อนด้วยนะฮะ <laughs> บางท่านร้อนถึงหน้าผากบางที่ก็มีที่ฟองน้ำหรือบางที่ก็มีเขาเรียกเป็นครับนะครับ หรือเป็นลักษณะของผ้าพันไว้ให้สำเร็จก็เป็นการทำงานดีกว่านะครับ ที่อ๊อดสมจิตดิสภักดี หรือ KTO Academy นะครับ มีการม้วนหรือการอบในการเซตทรงของผู้ใหญ่นะครับ อันดับแรกที่อ๊อดม้วนก็คือการใส่โฟมนะครับ หรือการล็อกโฟมนะครับสองก็คือหลังจากที่เราม้วนเสร็จเราก็มีการฉีดสเปรย์ การม้วนแน่นอนนะครับ เราใช้เป็นโลเรียบนะครับ มันจะมีโลเรียบกับโลน้ำนะ บางที่ก็มีโลขาตุ๊กแก <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคนะครับ บางท่านที่ชอบงานม้วนนะครับ หรือเป็นกึ่งผู้ใหญ่นิดนึงลองไปซื้อโลไว้นะครับนะโลฟองน้ำก็มีนะครับ โลขาตุ๊กแกก็มี อันนี้เหมือนกับเราดัดเทียมนะทรงจะอยู่เลยนะครับ ออกมาได้สวย บางท่านอาจจะไม่สะดวกกับการมาทำงานในกึ่งของซาลอนนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ จากการที่ม้วนนะครับออสมีการม้วนหนึ่งนะครับ โยกมาในโซนของซีกด้านซ้าย หรือโยกหน้ามาเพื่อนะครับใช้โลม้วนแบบสับวางคำว่าสับวางก็คือ 1 2 1 2 1 2 จนถึงท้ายทอยนะครับ ไซส์ขนาดของผมก็คืออยู่ขนาดของกลางของแกนหรือแกนของโลนะครับนะ ผมยาวหน่อยแล้วก็ใช้แกนใหญ่นะหรือโลใหญ่นิดนึง ผมกลางก็ขยับลงมาลดหลั่นกันนะครับนะ ส่วนการม้วนแล้วก็คือแน่นอนนะครับ พยายามม้วนให้เรียบ ถ้าไม่เรียบปั๊บเวลาเราหวีเนี่ยมันจะปลายหรือลายผมเนี่ยมันจะชี้หรือจะกระดกออกมา หรือมันเป็น curve เป็นคลื่นเป็นลอนในลักษณะของการที่เราหวีไม่เรียบไว้หรือการติดกิ๊บไม่ดีนะครับ แล้วข้อสำคัญอย่างที่บอกว่ากิ๊บก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับกิ๊บปักเป็ดเนี่ยถ้าเราติดไม่ดีนะครับ มันจะเป็นรอยเหมือนกับรอยเป็นรอยหนีบรอยแนบไปเลยนะครับ <laughs> อันนี้แน่นอนนะครับนะ การม้วนเหมือนกันนะครับ พยายามม้วนใหญ่ห่างกันนะครับ พยายามโยกนะครับ เหมือนกับการที่เรายีนะครับนะการที่เราโยกมาก็คือผมไม่ต่อช่วงเนี่ยเขาจะมีการม้วนเขาเรียกว่าต่อช่วงกัน เวลาเราสางเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยถ้าเขาไม่ชอบยีเนี่ยเราใช้แค่แปรงกระดูกนะครับหวีเสยขึ้นมาแล้วก็หางแปรงของตวัดขึ้นมาเป็นกึ่งของสวอนว้าวนะครับ สวยมากเลยนะครับ อดีตการนะครับฟาร่าพอเซสนะครับ ดาวใจไพจิตรนะครับ เธอจำได้ไหม ให้ไว้ผมยาวเพียงบ่าเนี่ยแหละครับเป็นสโลแกนของเขาเลยนะครับนะถ้าคนเกิดทันนะครับนะ <laughs> ครับอาจจะได้เห็นนะครับทรงผมที่สวยๆนะครับอดีตนางงามหรือเป็นอดีตนักร้องนะครับหรือเป็นดารานะครับเขาก็จะชอบ ทรงผมในกึ่งของฟาร่าฟอร์เซตนะครับอ๊อดเกิดทันนะครับนะเพราะว่าเราได้เป็นช่างมา50 ปีนะครับเราก็เป็นครูสอนมาแล้วก็มีโอกาสไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับหรือไปอยู่ที่ลอนดอนนะครับหรือมีกึ่งของซาลอนไปเป็นลูกจ้างเขานะฮะไม่ได้ว่าเป็นเจ้าของ <laughs> ก็ทำงานอยู่ 3-4 ปีแล้วเราก็ได้มีเทคนิคของการทำงานหรือการเซตของทรงเนี่ยแล้วก็มาสอนนะครับหรือมาแบ่งปันให้เพื่อนให้น้องตลอดจนสายวิชาชีพนะครับเราได้เห็นนะครับได้ศึกษาเรียนรู้กันหลังจากที่เราแกะโลเสร็จแล้วนะครับอันนี้เขาจะเป็นหลอดเลยนะครับเป็น cooling เลยบางทีเราใช้แค่มือนะครับสางๆเนี่ยหลอดแล้วหลอดก็ออกมาได้สวยนะครับอย่างที่เห็นนะครับเห็นไหมหลักการของการทำงานในกึ่งลักษณะของการ cooling หรือเป็น hair dryer หรือเป็น hair and beauty เนี่ยแน่นอนนะครับทรงและรูปแบบออกมาได้สวยบางท่านที่ไปงานนะครับหรือเป็นกึ่งของเจ้าสาวหรืออาจจะใช้ชุดไทยแบบกึ่งของย้อนยุคนะครับอันนี้ท่านก็สามารถที่จะนะครับเอาหลักการของผมได้เลยนะครับนะม้วนทิ้งไว้เลยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้มาแกะนะครับเป็นโลไฟโลหนามโลไฟฟ้าอะไรก็ได้นะครับก็ม้วนเอาส่วนที่ดูแล้วนะครับยังไม่เข้าใจก็โทรมาถามได้นะครับผมยินดีให้ความรู้นะครับ <laughs> ในกึ่งของแนวของผมทรงผู้ใหญ่นะครับ <coughs> ดึงนะครับการยีแน่นอนนะครับเราดึงแล้วก็โยกนะครับหวีนะครับเหมือนกับคล้ายช้อนส้อม สังเกตไหมครับน่าจะมีหวีสั้นหวียาวอันนี้เขาเรียกว่าหวียีนะถ้าหวีเรียบก็คือหวีสางที่ให้ผมเรียบนะครับเราใช้โซนของซีกที่สั้นนะครับนะมันจะมีสั้นกับยาวยาวก็คือความเต็มของเนื้อหวีสั้นก็คือมีการลดหลั่นไปนิดนึงคล้ายๆช้อนส้อมนะครับนะเราใช้แค่ยีแค่ตรงนั้นไม่ต้องยีถึงสุดนะครับหรือแน่นตรงนั้นไปนะครับนะเรายีแค่แผ่วเบาแล้วข้อสำคัญอย่างที่บอกว่ายีพยายามโยกให้เขาเกาะกันไม่งั้นพอเราหวีปั๊บเนี่ยมันจะเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับนะเทคนิคของการยีสมัยก่อนเนี่ยคนที่จะยีผมเนี่ยใช้เวลาเป็นเดือนนะครับโรงเรียนที่มีชื่อหรือดังๆเนี่ยอย่างเกศสยามเนี่ยโอ้โหแล้วก็เขาเป๊ะมากเลยนะครับนะต้องยอมความจริงนะครับคำว่าเป๊ะมากเนี่ยคุณกาจะ ผ่านห้องม้วนนะครับแล้วก็มาผ่านห้องยีมาผ่านการเซตหรือการสางผมเนี่ยคนที่เก่งที่สุดคือใครรู้ไหมครับคือคนที่เขาไปเป็นหุ่นให้ <laughs> หุ่นก็คือนางแบบที่เขาได้ตังค์นะครับนะเขารู้เลยนะครับว่าจะต้องติดกิ๊บตรงไหนนะครับเช่นก้าวผมเหมือนกันอย่างว่าน้องคนนี้จะสอบเนี่ยนะครับเนี่ยไม่ผ่านหรอกถามทำไมเลยก็กิ๊บยังติดไม่ถูกเลยไม่ถูกจุดตรงนี้ตรงนี้เขารู้แล้วครับว่ากิ๊บติดตรงไหนแล้วหวีโยกยังไงนะครับนะแล้วบางทีเขามาก่อนเวลาเนี่ยเขามาม้วนตัวเขาเองนะครับม้วนเข้าอบไว้เพื่อเวลายีหรือเกล้าผมเนี่ยสมัยก่อนการเกล้าผมเนี่ยต้องมาม้วนอบไปก่อนนะครับ บางทีน้องมาไม่ทันนะเขาม้วนอบไว้ให้เสร็จเลยนะครับ แต่อันนี้ต้องมีติ๊บกันหน่อย <laughs> ครับเป็นการคุยดีกว่านะครับ เป็นการเล่าสู่นะครับ ว่าอดีตการเนี่ยการผ่านมาเนี่ยใส่ไม่ก่อนคนที่จะเรียนเสริมสวยเนี่ยคุณต้องเรียนเป็น1ปีนะครับนะครับ ไม่ได้เรียนแค่เดือนหรือ2อาทิตย์หรือเดือนอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาเป็นอาจารย์เป็นครู อันนี้เราไม่ได้มาเสียดสีกันนะครับ เราคุยกันเฉยๆนะครับ ว่าการอดีตการเนี่ยกับคุณที่จะเป็นครูได้เนี่ยคุณต้องมีประสบการณ์อย่างน้อยเป็น10ปีนะครับนะครับณปัจจุบันโลกมันผ่านไปดีกว่านะครับ เราจะไม่ว่ากัน เพราะบุญวาสนาแต่ละคนมีไม่เท่ากันนะครับ เรามาคุยกันดีกว่านะครับ หลังจากเสร็จแล้วเราก็มาใช้หวีค่อยๆสาง นะครับ อันนี้เป็นคนแรกนะ <coughs> เป็นลูกค้ารายแรกถ้าลูกค้าประจำเนี่ยนะครับ เราจะรู้เลยนะว่าเขาชอบแบบไหน ลูกค้ารายแรกเนี่ยเราต้องหาเขาเรียกว่า area นะพิทิศทางก่อนว่ามันจะไปลักษณะอย่างไรนะครับบางทีเรายีจนพองไปหรือหนาไปก็บอกไม่ต้องยีมากนะครับบางทีเราหวีปัดจนพองไปก็บอกเอาแค่แฟบพอประมาณนะครับ บางทีเราลักษณะของการปัดหรือโยกมาก็บอกนะครับอย่างเคสนี้นะครับ ผมที่เขามีการทำเขาเรียกว่า change color มาเราก็บอกคุณพี่ขา <laughs> พี่ต้องย้อยมาตั้งนิดนึงหรือจับรอนข้างๆนิดนึงเพื่อมันปกปิดไอ้รอยที่เขาเรียกว่า color ไว้นะ อันนี้เป็น dark นะครับ มันเห็นเป็นขอบนิดนึงนะครับ คุณพี่จะสวยกว่า <laughs> เขาโอเคนะเขาก็รับฟังนะครับเขาเชื่อนะครับนะว่าอดีตการเนี่ยเขาเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเป็น ทั่วไปหมดนะครับเป็นลูกค้าร้านใหญ่ๆทั่วไปหมดเขาจะรู้เลยนะครับว่าเซตผมตรงไหนดี ร้านตรงไหนยังไงเซตทรงยังไงดัดผมอย่างไรนะครับ การทำงานแบบไหนมันแบบเล่าสู่กันมาเนี่ยก็คือเมื่อ 50 ปีแล้วเลยทั้งนั้นเลยนะครับ ว่าร้านแต่ละร้านเนี่ยร้านตรงไหนชื่อร้านอะไรนะครับนะ อย่างโรงเรียนนุชนาถนะครับ อย่างร้านนุชชา อย่างร้านคุณหมอร้านคุณหมูนะครับนะอะไรก็หมูนี่ก็แต่งงานเจ้าสาวเยอะ แล้วก็บุญถาวรนะครับ แล้วก็กลุ่มทุนเสยรุ่งฤดีนะครับ อันนี้เราพูดถึง area ที่อยู่ในถนนแถวข้าวสาร หรือถนนบางลำพูหรือบางขุนพรหมนะครับนะว่าร้านแถวนั้นนะที่มันมีชื่อนะครับ หรือร้านดังๆเนี่ยมันมี area พื้นที่อยู่แถวนั้น เราก็คุยกัน พอก็คุยมาปั๊บแม้กระทั่งร้านทำพีวิกนะครับหรือเป็นร้าน hairpiece เนี่ยร้านยาร้านเจือจันเนี่ยนะครับ อันนี้เขาจะรู้กันหมดเลยนะครับ เพราะถนนสายนั้นนะผมเดินมาอยู่ 50 ปี <laughs> เราถึงรู้นะครับว่าถนนสายนั้นนะ มีใครใครเป็นก็เรียกว่ามี area ตรงไหนที่ร้านแต่ละร้านเนี่ย <coughs> มีชื่อเสียงอย่างไรนะครับนะส่วนเราก็เป็นครูนะครับ มีหน้าที่ครูก็คือการสอนสั่งแล้วก็แบ่งนะครับ ส่งไปให้เขาไปเรียนศึกษา แล้วก็ไปเป็นลูกจ้างทำร้านแต่แถวนั้นนะครับนะทั่วไปหมดแล้วก็มาคุยมาเล่าสู่กันฟัง สุดท้ายจะเห็นนะครับทรงของคุณพี่เขาออกมาได้สวยนะครับคำว่าสวยก็คือหนึ่งนะครับออกมาได้พองสวยเหลือเกินนะครับ สุดท้ายเรามาจบงานด้วยการฉีด hair spray ครับเพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านนะครับออสมี4ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว หลายท่านที่ช่องดูแล้วนะครับยังไม่เข้าใจ ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กไปได้หาทางช่องอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO Academy ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจอ๊อดนิดนึงโดยการกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม และกดการแจ้งเตือนนะครับ สุดท้ายเราจบงานด้วยการใช้เป็น hair dryer หรือเป็นไดร์นะครับ หรือเป่ากันเซตทรงเพื่อให้ทรงออกมาได้อยู่ตัวนะครับ แล้วเราจะพบกันนะครับ เจอกันนะครับในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO Academy วันนี้ผมและทีมงานนะครับ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดกันอยู่นะครับ ผมอ๊อด สมจิต ดิษภักดี และทีมงานนะครับ แล้วเราจะพบกันใหม่นะครับในรายการนะครับ อาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO Academy การเรียนรู้การเสริมสร้างหรือการพัฒนา หรือการแบ่งปันในสไตล์ KTO Academy เราสามารถที่จะแชร์ หรือแบ่งกันให้กันได้ในซึ่งกันและกัน ส่วนทรงนะครับสูงนะครับหรือพองมากพองน้อยขึ้นอยู่กับนางแบบเขาต้องการ